พวกเราช่วยกัน ทำยังไงก็ได้ให้ไข่น้ำเป็นวาระของแห่งชาติ ให้ไข่น้ำเป็นพืชที่สร้างรายได้ให้ ทั้ง value chain ตั้งแต่รากหญ้าจนธุรกิจขนาดใหญ่ พวกเราต้องช่วยกัน ผมเองเป็นธุรกิจที่อยู่ในบริษัท มหาชนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ แต่ผมก็โตไม่ได้เพราะผมปลูกต้นไม้ไม่เป็น นะครับ ผมทำ OEM ผมขายได้อย่างดีก็สุภาพโอสถ ผมขายสด ผมก็ไม่มีปัญญาขาย ผมขายผง ผมก็หมดแรงแล้วนะครับ ทีมงานบอกพอเธอออกสินค้าเยอะแล้วนะครับ พวกเรามาช่วยๆกัน จะอยู่จุดไหนใน value chain ก็ได้ โดยเฉพาะงานเนี่ยเกี่ยวกับ tourist นะครับ เกี่ยวกับ healthcare นะครับ อยากให้ไข่น้ำเป็นคอนเซปต์ของทุกๆรีสอร์ททุกๆภัตตาคาร อยากให้คนทำแบรนด์อาหารเสริม สมุนไพรเครื่องสำอางเอาไข่น้ำมาใช้นะครับ หอยทาก ไม่ได้มาจากเมืองไทยครับ มาจากเกาหลีแต่มันโตในสเปน สารสกัดสาหร่ายสีแดงผมเคยเป็นผู้ซื้อใหญ่อันดับต้นๆของโลก นะครับ สกัดที่ญี่ปุ่นครับ ปลูกที่ญี่ปุ่น ถั่งเช่าหลินจืออยู่เมืองจีนอยู่ทิเบตนะครับ แม้แต่กัญชา กัญชาแหล่งผลิตรายใหญ่ที่เราโปรโมทกันหรือกัญชง ไม่ใช่ประเทศไทย อยู่ในหลากหลายประเทศทั่วโลกนะครับ ก็พวกเราก็มาช่วยกันนะครับ เพื่อให้ไข่น้ำเป็นวาระแห่งชาติให้ได้นะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ก็ต้องขออนุญาตนะคะเรียนเชิญ